ตัดแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มหมูคุณต้อมติวเตอร์นะครับ นักเรียนม หกนะครับ ตอนนี้ครูกำลังบันทึกเสียงบันทึกวิดีโอย้อนหลัง คนไหน คนไหนดูวิดีโอชุดนี้ให้นักเรียนทำข้อสอบหน้าสิบห้าคณิตศาสตร์ แล้วก็ ใช้เวลา ยี่สิบ นาที ครบ ยี่สิบ แล้วเปิดวิดีโอดูเฉลย เฉลยข้อหนึ่ง เฉลยข้อหนึ่ง ครูช่วยนักเรียนแล้วคือ กำจัดตัวส่วนให้แล้วใช่ไหมกำจัดตัวส่วนให้แล้ว แล้วก็คูณให้เรียบร้อยได้ สี่ เอ็กซ์ ลบเท่าไหร่ สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับสอง นักเรียนครับหักล้างกันเหลือเท่าไหร่
เอ็ก
เหลือ x ฝั่งซ้าย x ฝั่งขวาเท่าไหร่
สอง
ครูแก้สมการเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเพราะเหลือ x ตัวเดียวตอบเลย
หก
เอาควายใครถูกยกมือ <laughs> ถูกต้องใช้ได้ใช้ได้เอ้า ข้อสองนี้ครูช่วยนักเรียนแล้วนะครับเราคำนวณไปคำนวณมา แปด เอ็กซ์ ลบเก้าเหลือลบ x เท่ากับสิบติดข้อห้าม วิธีการแก้ข้อห้ามคือนักเรียนสลับข้าง พอสลับข้างเครื่องหมายจะกลายเป็นเครื่องหมายตรงข้ามอย่างเช่นลบ x ย้ายไปฝั่งขวามันก็จะกลายเป็นบวก x จากสิบฝั่งขวา ย้ายมาฝั่งซ้ายมันก็จะเป็นลบสิบ x เท่ากับลบสิบตอบลบสิบ
เย้
อ้าว เอาละข้อสามสิบ ข้อข้อสามข้อสามทำเป็นเศษเกินซะก่อนนะครับ พอทำเศษเกินเสร็จนักเรียนก็เอาคอรนอมาคูณ คอรนอคือสามหกคูณแล้วตัดทอนคำนวณออกมาได้ก้อนสี่เหลี่ยมก้อนนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปทำยังไง
ตัด
นักเรียนครับตัวเลขที่อยู่กับตัวแปรขีดทิ้งหมดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านักเรียนก็ย้ายไปหารครับครูถามนักเรียนจริงๆว่าตัดทอนได้ไหม
ได้
สี่สิบสามคูณอะไรเอาสี่สิบสามตัดเลยสี่สิบสามหนึ่งเป็นสี่สิบสาม
สี่สิบสาม
สี่สิบสามคูณสามเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
เอ
ข้างบนหนึ่งข้างล่างเท่าไหร่ ข้างบนหนึ่งข้างล่างสามตอบเลยกอไก่ เอาสี่สิบสามไปตัดตัดทั้งเศษและส่วนแล้วเหลือหนึ่ง
ยิ่งฟังครูพูดยิ่งปวดหัว
ข้างล่างสาม <laughs> เฮ้ยการตัดทอนปกติไม่ได้ซับซ้อนอะไร
ไม่จริง
ไม่ได้ซับซ้อนอะไร
ไม่จริง
อ้าวต่อครับ อันนี้ได้เท่าไหร่นะ ลบกันเหลือสาม เหลือสามส่วน x เฮ้ย อย่าให้ x เป็นตัวส่วนทำยังไง
ย้าย
มันหารย้ายไปคูณใช่ไหมย้ายไปคูณได้ก้อนนี้ออกมา
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เอ็กเป็นตัวส่วนก็ให้สามเป็นตัวส่วน
เนี่ยได้ก้อนนี้ แล้วคราวนี้ทำไงครับตัวเลขที่อยู่กับ x คือเลขอะไรบ้าง สองมันหารย้ายไปทำอะไร
หก
ตอบหก
อุ้ย
ส่วนเลขหนึ่งไม่ต้องย้ายเพราะหนึ่งย้ายไปแล้วมันก็ได้เท่าเดิม ข้อห้าก็ กำจัดตัวส่วนโดยเอาคอรนอคือสามสิบหกไปคูณเขาก็ตัดทอนแล้วใช่ไหมตัดทอนแล้ว อ่าห้าคูณสี่เป็นยี่สิบได้ก้อนนี้ออกมาครับใช่ไหมได้ก้อนนี้ออกมาเนาะเสร็จแล้วทำไงต่อ ทำไงต่อมันสามารถบวกกันได้ใช่ไหมยี่สิบบวกสี่สิบสองได้หกสิบสองก้อนนี้นะเท่ากับสามสิบเอ็ดนะเสร็จแล้วติดข้อห้ามอีกแล้วนักเรียน อย่าให้ x เป็นตัวส่วนก็ย้ายข้างเลยครับจากหารย้ายไปคูณกลายเป็นก้อนนี้ทันไหม ครูแก้สมการเสร็จยัง ครูถามนักเรียนว่าครูแก้สมการเสร็จยัง
ยัง
ยังเพราะอะไรบอกครูก่อนเพราะอะไร เพราะว่าตัวเลขกับตัวแปรยังติดกันอยู่ถูกไหมต้องกำจัดมันทิ้งเอาไปหาร เหลืออะไร สามสิบเอ็ดคูณสองเป็นหกสิบสองใช่ไหมตัดทอนได้สองตอบข้อไหนดี ตอบงองูครับข้อห้าตอบงองูครับ
โอเคเอาเหมือนได้กินหนม
ส่วนข้อหก
อย่าเพิ่งพูดสิ
ข้อหกขออนุญาตลบออกนักเรียนออนไลน์ได้ยินทันครูนะครับ ข้อหกเนี่ยต้องกำจัดตัวส่วนคอรนอของมันครูบอกครูบอกนักเรียนแล้วคอรนอคือเท่าไหร่คือสามสิบใช่ไหมต้องสูตรคูณตัวส่วนให้เท่ากับสามสิบก้อนแรกห้าเท่าไหร่ ห้าคูณหกเป็นสามสิบใช่ไม่ใช่ ตัวส่วนตัวที่สองสิบคูณอะไร สิบสามเป็นสามสิบเอาสามมาคูณ ก้อนที่สามครับท่องสูตรคูณเป็นสามไม่เท่ากับสามสิบสามเท่าไหร่ครับ สามสิบเป็นสามสิบเอาไปคูณข้างบนครับและก้อนสุดท้ายเอาหกตัดสามสิบได้เลยครับ หกห้าเก่งมากเห็นไหม เราตัดทอนได้เท่าไหร่ตัวเลขเราไปคูณข้างบนทั้งหมดเลยก้อนแรกได้เท่าไหร่ลูก
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดมี x ไหม
สี่
อ่าก้อนที่สองครับ
บวกเก้า
บวกเก้าก้อนที่สามฝั่งขวามือเป็นเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบ x ก้อนสุดท้ายได้เท่าไหร่ลูก
ลบยี่สิบห้า
เออคราวนี้ก้อนของ x อยู่ฝั่งเดียวควรจะอยู่ฝั่งเดียวกันนักเรียนครับ x ควรจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือขวา
ขวา ขวา
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า x เยอะกว่า
อ่าเพราะ x ฝั่งขวาห้าสิบของเราแค่เท่าไหร่
แปดสี่
สี่สิบแปดเพราะฉะนั้น x ควรจะอยู่ฝั่งขวาก็กลายเป็นห้าสิบแล้วก็ย้ายสี่สิบแปดมาด้วย อย่าลืมนะเวลาย้ายมาเครื่องหมายข้างหน้ามันจะตรงข้ามทันทีใช่ไหมครับฝั่งซ้ายของเดิมมีเก้าเป็นตัวเลขใช่ไหมแล้วก็กำจัดยี่สิบห้าฝั่งขวาตัวเลขควรอยู่ฝั่งเดียวกันก็ย้ายลบยี่สิบห้ามาเป็นบวกยี่สิบห้าฝั่งซ้ายลบกันเหลือสอง x ฝั่งขวาบวกกัน กำจัดใคร กำจัดสองเอาไปหารสามสี่ตอบสิบเจ็ดตอบสิบเจ็ดทุกคน ส่วนข้อเจ็ดครู จัดการให้นักเรียนได้ก้อนนี้ออกมาใช่ไม่ใช่ได้ก้อนเสร็จเนี่ยตรงนี้ออกมาใช่ไม่ใช่ แล้วครูก็ช่วยแล้วว่า x ควรอยู่ฝั่งเดียวกันครูก็ช่วยเอา x มาฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยฝั่งซ้ายเป็นตัวเลขลบกันเหลือเท่าไหร่บอกมา
ลงไปเหลือสอง
ลบกันเหลือสองฝั่งขวาลบกันเหลืออะไร
สาม
เหลือสาม x มาถึงตรงนี้นักเรียนไปต่อได้ไหม
ไปได้
ครูแก้สมการเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ยังยังไม่เสร็จเหลืออะไรครับ
เหลือเหลือสาม
เหลือสามเห็นไหมจะเสร็จหรือไม่เสร็จดูว่า x เหลือตัวเดียวหรือยังถ้ายังไม่เหลือก็ต้องกำจัดตัวเลขที่อยู่กับมันครับกำจัดเอาไปทำอะไร มันควรเอาไป
ห้า
หารหารคือตัวส่วนโอเคไหมลูกครูแก้สมการเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วตอบเท่าไหร่
ที่
สองส่วนสาม
ถูกเฉย
เฮ้ยยังไงยังไงครูบอกแล้ว ถูกหกข้อแล้วก็เตรียมให้เจเจไว้สามห่อ
ข้อหนึ่งนะครับ
อ่าถูกข้อหนึ่งเหรอ ข้อหนึ่งเอาไปก้อนหนึ่งได้ไหม นะแบ่งกับครูหมู
ผงผงเม็ดผงเดียว
เออ เอาข้อสามข้อสามเอาไม่ใช่ข้อแปดครูช่วยแล้วแล้วนะครับตัวส่วนมันเป็นก้อนเดียวนะ คือฝั่งซ้ายฝั่งขวามันเป็นก้อนเดียวสามารถ คูณทะแยงได้เลยครับเจ็ดอยู่เนี่ยคูณทะแยงตามลูกศรไปเลยครับเห็นไหมมันก็จะเป็นเจ็ดคูณด้วยเจ็ด x ลบสามส่วนห้าข้างล่างนี่เห็นไหมเราก็ย้ายทะแยงไปคูณ ปรากฏว่าเราก็กระจายเจ็ดก็ไปคูณข้างในเลยได้ก้อนนี้ออกมาครับห้าฝั่งขวามือก็กระจายไปคูณข้างในได้ก้อนนี้ออกมานักเรียนทันกูไหมครูคูณให้ดูแล้วตั้งแต่ตอนแรก เสร็จแล้วตัวเลขควรอยู่ฝั่งเดียวกันยี่สิบห้าควรย้ายไปฝั่งซ้ายของเดิมมีสี่สิบเก้า ถูกไหม x ควรอยู่ฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาของเดิมมีเท่าไหร่ครับ ของเดิมตัวเลขคือสิบห้าแล้วก็ย้ายลบยี่สิบเอ็ดซึ่งเป็นตัวเลขเหมือนกันเนี่ยอย่าลืมนะครับเวลาย้ายข้างเครื่องหมายข้างหน้ามันจะตรงข้ามทันทีจากเดิมเป็นลบมันก็จะกลายเป็นบวก สี่สิบเก้าลบยี่สิบห้าบอกมาเหลืออะไร
เหลือยี่สิบสี่
เหลือยี่สิบสี่ x ถูกไหมอ่าเหลือยี่สิบสี่ x ฝั่งขวามือบวกกันได้
สาม
สามสิบหกอ้าวทีนี้ทำไงต่อกำจัดตัวเลขที่อยู่กับ x คือยี่สิบสี่ทุก มันคูณเอาไปหารตัดทอนได้ไหม
ได้
ตัวเลขที่หารทั้งสามสิบหกและยี่สิบสี่ได้คือเลข
สอง
หกได้ไหม หกได้ไหมเอาหกหารหกเท่าไหร่เฮ้ย มันยังหารต่อได้เลขสองหารหกได้หารสี่ได้เอาสองตัด สองสามหกสองเท่าไหร่ สองสองสี่มีไหมสามส่วนสอง
เย่
มีข้อไหนอ่ะ
จิต
ตอบขอไข่ตอบขอไข่
เย้ ผิด
ตอบขอไข่
ครูพรุ่งนี้ไม่ต้องเรียนคณิตนะเอาวิทย์แทนคณิตเลย
ได้ครับพวกนี้ครูก็จะได้สบาย
พรุ่งนี้วันจันทร์
อะไรพรุ่งนี้วันอาทิตย์อย่าเปิดโหมด
อ้าวไปต่อไปต่อไม่คุยกันไม่คุยกันอ้าวนักเรียนครับเหมือนเดิมครับตัวส่วนฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาย้ายไปคูณฝั่งซ้ายตัวส่วนฝั่งซ้ายย้ายไปคูณฝั่งขวาเห็นไหมเห็นตัวเลขไหมกระจายคูณเข้าไปครับห้าคูณหนึ่งเป็นห้าทันไหมลูก
พอ
ต่อไปห้าคูณอะไรอีก
ห้าคูณสาม
ห้าคูณสามเป็น
สิบห้า
สิบห้าเครื่องอ่าสิบห้า x เครื่องหมายอะไรตรงกลาง
ลบ
ลบอันนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาย้ายกระจายสี่เข้าไปคูณข้างในครับ ได้แปดเอาสามเอาสี่คูณสามได้สิบสอง x เครื่องหมายอะไร
ลบ
เครื่องหมายลบ จำไว้ว่าถ้าเจอแบบนี้ต้องทำแบบนี้แบบนี้นั้นต้องจำรูปแบบนะครับต้องจำรูปแบบไปทำเลยโอเคตัวเลขควรอยู่ฝั่งเดียวกันตัวแปรควรอยู่ฝั่งเดียวกันเอางี้ครูย้ายลบ สิบห้า x เนี่ยซึ่งมันติดลบนะไปฝั่งขวาดีกว่าเพื่อที่จะให้มันเป็นบวก สิบห้าย้ายไปเป็นบวกสิบห้าทันไหมลูกงงไหมงงไหม ข้างหน้าเป็นเครื่องหมายลบพอย้ายไปเครื่องหมายข้างหน้าก็จะกลายเป็นบวกแต่ครูไม่เขียนเครื่องหมายได้ไหมได้นะเสร็จแล้วลบสิบสองเนี่ยเอามาลบออกเลยครับนี่ ส่วนฝั่งซ้ายของเดิมคือห้าของเดิมคือห้าแล้วก็ย้ายอะไรครับย้ายลบแปดไปย้ายบวกแปดไปลบครับฝั่งขวาก็จะได้ สาม x เพราะสิบห้าหักออกสิบสองฝั่งซ้ายก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ลบสามเพราะอะไรครับห้าลบแปด ห้าลบแปดหักล้างกันเหลือสามแต่จำนวนเต็มลบ
สอง
ลบแปดมันมากกว่าก็เลยติดลบ หลังจากนั้นก็กำจัดตัวเลขที่อยู่กับตัวแปรคือสามย้ายสามไปหารครับลบสามหารสามต้องสูตรคูณไม่สามไม่ได้สามสามเท่าไหร่
หนึ่งสาม
สามหนึ่งเป็นโอเคนะครับ
ได้สองลบสอง
ผิดละกาคอ
ตอบลบหนึ่ง
ถูกไหม
และข้อสิบครับข้อสิบครูช่วยแล้วมาถึงตรงนี้ สองสองข้อเอา x ควรอยู่ฝั่งไหนดีฝั่งซ้ายหรือขวา
ขวาเอ้ยซ้าย
ซ้ายเพราะว่า x มากกว่าใช่ไหมครับครูก็ตั้ง เจ็ดสิบสอง x ไว้แล้วก็ข้างหน้าเป็นบวกนะเนี่ยย้ายไปก็ต้องเป็นลบครับเห็นไหม ฝั่งขวามือของเดิมคือ เจ็ดสิบของใหม่ฝั่งซ้ายต้องย้ายมาครับตัวเลขควรอยู่ฝั่งเดียวกัน เนี่ยเกิดอะไรขึ้นฝั่งซ้ายได้เท่าไหร่ครับ
สองเอง
สอง x ฝั่งขวาได้หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
สี่สิบสอง เฮ้ยต้องสุคูณเป็นสองให้ได้สิบสี่
เจ็ด
สองเจ็ดสิบสี่ท่องสูตรคูณแม่สองให้ได้สอง
หนึ่ง
หนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะได้ x เท่าไหร่ลูก เราจะได้ x เท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดตอบเลยไหม
ไม่
ไม่เพราะว่านักเรียนต้องเอามาทำคำนวณตัวนี้
นั่นแหละ
x ลบหนึ่งร้อยหมายความว่า x ต้องแปลงร่างเป็นเลขเจ็ดสิบเอ็ดเพราะ x เท่ากับเจ็ดสิบเอ็ด
บอกแล้วว่าเราไป
ลบหนึ่งร้อยหักล้างกันเหลือยี่สิบเก้าแต่ใครชนะลบหรือบวกชนะ ลบลบหนึ่งร้อยบวกบวกเท่าไหร่บวกเจ็ดสิบเอ็ดบวกเจ็ดสิบเอ็ดหักล้างกันเหลือยี่สิบเก้าลบมากกว่าลบจำนวนเต็มลบคือหนึ่งร้อยมากกว่าเพราะฉะนั้นคำตอบจะต้องเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกันตอบลบยี่สิบเก้า
เย้เราถูกด้วยโคตรโหด
อาจจะยากตรงที่ว่าการคำนวณจำนวนเต็มมันจะเป็นความรู้ความรู้มหนึ่งนะครับความรู้มหนึ่ง
หนูหารสองแล้วได้สอง
โอเคนักเรียนออนไลน์มินนี่มินนี่ครีมแล้วก็ แบมแบม ส่งคะแนนให้ครูครับ
ขอ ขอดูข้อสามได้ไหมอะคะ
ขอดูข้อสามอ่ะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวนะสักครู่ครับ ข้อสาม ข้อสามตอบกอไก่ คนไหนทำไม่ได้อย่าตกใจครูบอกครูบอกครูบอกด้วยความสัตย์จริงครับดูปากครูครับอย่าตกใจเพราะว่าข้อสอบยากจริงแล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยได้ นะครับถ้าถ้าจะทำได้ก็ไม่กี่คนครับไม่กี่คน แต่ถ้านักเรียนทำได้คือไม่ธรรมดา ไม่ใช่ผีบ้านะไม่ธรรมดาโอเคนะ
หน้าครูเป็นอะไรทำไมเป็นบาป
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครู
อ่า ไม่ไม่บอก
และเราวัดไป
อ้าว โอเคครับสำหรับ วันนี้นักเรียนออนไลน์ส่งคะแนนก่อนแล้วค่อยออกนะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับทุกคน เอาไว้แค่นี้นะนักเรียนออนไลน์อย่าลืมส่งคะแนนคนไหนไม่ส่งคะแนนคืนนี้ครูจะไปเข้าฝัน จำไว้ ไม่ส่งคะแนนครูจะไปเข้าฝันครูรีบส่งกันใหญ่เลย <laughs> มินนี่ส่งมาเดี๋ยวนี้ โอเคขอบใจมากทุกคน ขอบใจมากคะแนนโอเคเป็นเรื่องปกติแค่นี้แหละเพราะว่าคะแนนมัน มันข้อสอบยากครับมันเกินระดับเรา นะครับ เอาละนักเรียนออนไลน์ส่งคะแนนแล้วสามารถออกจากห้องเรียนได้สวัสดีครับ เดี๋ยวครูจะ stop วิดีโอไว้นักเรียนที่ดูย้อนหลังก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับโอเคนะ
เลยก็เลยดูก่อน
เฮ้ยห้ามเปิดเฉลย